สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงของ การถ่ายทอดสดนะครับ ในรายการพลังใจเปลี่ยนชีวิตนะครับ วันนี้นะครับ อยากจะมาพูดถึงเรื่องของ การหมดไฟนะครับ มีคนฝากถามมานะ น้องๆฝากถามมาว่า อาจารย์ถ้าเราหมดไฟในการทำงานนะครับ เราควรจะทำอย่างไรดีนะครับ ผมฟังแล้วผมรู้สึกว้าว มันเจ๋งมากนะครับ ที่เขาถามแบบนี้เพราะอะไรครับ เขาต้องการอะไร เขาต้องการที่อยากจะมีไฟต่อไป แต่ว่า นะครับ มันมีสภาวะเขาเรียกว่าอะไร พวกเบื่องานซินโดรมนะครับ มันเป็นโรคเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในแง่มุมของผมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในแง่มุมของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวขอเช็ค เสียงซะก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงในการ ไลฟ์สดนะครับ นิดนึงว่า ตอนนี้เสียงมาหรือยังนะครับ
มันเป็นโรคเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในแง่มุมผมนะ โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ขออนุญาตเช็คเมื่อกี้เสียงข้างซ้าย เสียงข้างขวา โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะฮะ ข้างขวาอีกทีนะฮะลองดูนะครับ ดูว่าไมค์อยู่ข้างไหนโอเค ข้างซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่ากำลังจะลองเทสดูว่า ตัว AirPods Pro นั้นไมค์มันอยู่ข้างไหนนะครับ เพื่อที่จะ การรับฟังคุณผู้ฟังจะได้เต็มที่นะครับ จะได้เต็มที่สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค รอสักครู่นะฮะ โอเค ไมค์อยู่ข้างขวา
ลองเทสดูว่า ตัว AirPods Pro นั้นไมค์มันอยู่ข้างไหนนะครับ เพื่อที่จะ การรับฟังของผู้ฟังจะได้เต็มที่นะครับเต็มที่สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค รอสักครู่นะ
เดี๋ยวนะฮะ ผมขอปรับมุมกล้องนิดหนึ่งนะฮะ ต้องก้มมาอีกนิดหนึ่ง
โอเค ไมค์อยู่ข้างขวาลองเทสดูว่า ตัว AirPods Pro นั้นไมค์มันอยู่ข้างไหนนะครับ เพื่อที่จะ การรับฟังของผู้ฟังจะได้เต็มที่นะครับเต็มที่สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค รอสักครู่นะ
เดี๋ยวนะฮะ ผมขอปรับมุมกล้องนิ
นิดนึงนะฮะ ไปต้องก้มไปขึ้น โอเคไปครับ
โอเค มา <coughs> มีน้องคนหนึ่งนะครับถามมาในเรื่องว่า เอ๊ะ ถ้ามีอาการหมดไฟแล้วจะทำยังไง หมดไฟในการทำงานนะครับ ผมต้องบอกว่า ฟังคำถามนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมดีใจนะครับที่มีคนถามคำถามนี้ เพราะผมเป็นบ่อยนะ เวลาที่เราตั้งใจทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่พอเวลาเราทำไปสักพักเนี่ย นะครับ เรารู้สึกว่ามันทำไม่ได้หรอก เรารู้สึกว่ามันหมดไฟ เพราะมันเหมือนกับมันไม่ใช่เรา คนอื่นเก่งกว่านะครับ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น <coughs> วิธีการที่เราอยากจะรู้ว่า ถ้าเราหมดไฟแล้วนะครับหมดไฟในการทำงานทำมาสักพักแล้วมันเบื่องาน นะครับ มันเหนื่อยหน่าย มันรู้สึกว่าเราทำไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง นะครับ ก็น่าสนใจ ผมก็เลยไปค้นคว้ามานะครับ เขาบอกว่าสภาวะการหมดไฟนั้นเกิดจากอาการเบื่อนะครับ เบื่อในการทำงานทำให้นะครับ 1เป็นคนชอบเก็บตัวนะครับ 2นะครับ เป็นคนที่มีอาการ เหวี่ยงและหวีนง่ายๆนะครับ 3มักจะ ตอกย้ำตัวเองด้วย นะครับ ด้วยความคิดลบๆหรืออาการเหมือนกับว่า จมอยู่ในอารมณ์แห่งความเครียด ไม่ว่าจะเป็นความเครียดปานกลาง ความเสียใจ ความอกหัก ความผิดหวังนะครับ อยู่ในเวลานานๆนะครับ เมื่อเราอยู่ในอารมณ์เหล่านี้นานๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ฟัง มันก็จะทำให้เรารู้สึกหมดไฟในการทำงาน หมดไฟในการที่จะทำเป้าหมายนั้นไปให้ได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เขาบอกว่า 1ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ห้ามเอาเครื่องมือสื่อสารคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เข้าไปในห้องนอน เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้เรานั้นหลับพักผ่อนนะครับ 2นะครับ เขาบอกว่า ทานอาหารที่มีประโยชน์ ตื่นเช้าๆขึ้นมาทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ให้ครบ5หมู่นะครับ 3นะ เมื่อ เราก็ต้องฝึกการนั่งสมาธิ ฝึกสมาธิ เพราะเขาบอกว่า นะครับ เพราะเขาบอกว่าการทำสมาธินั้นนะครับ อันนี้เป็นบทความจากทางองค์การอนามัยโลกนะครับ บอกว่าการทำสมาธินั้นทำให้จิตใจของเราผ่อนคลาย นะครับ และมองโลกในแง่บวกนะครับ 4นะครับ เขาบอกว่าให้เรานั้นนะรู้จักการออกกำลังกายนะครับ และมองหาเรื่องบวกๆในชีวิตบ้างนะครับ และสุดท้ายครับเขาบอกว่าให้หาอาหารเสริมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ตัวผมเองนั้นผมอยากจะบอกว่า อันนี้คือการ เขาเรียกว่ามองกันที่ปลายเหตุ นะครับ ทำไมเราต้องย้อนกลับมาว่าทำไมเราถึงมีไฟครับ ทำไมเราถึงมีไฟ นะครับ ที่เรามีไฟก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าการทำงานของเรานะครับ มันสามารถที่จะ ช่วยเหลือ คนที่เรารัก นะครับ บางคนเนี่ยนะครับผมเคยไปถามเด็กๆนะครับบอกว่า ทำไมหนูถึงอยากทำอาชีพทำธุรกิจเขาบอกว่า บ้านหนูจนแม่หนูลำบากพ่อหนูลำบาก หนูเลยอยากที่จะประสบความสำเร็จเพื่อให้พ่อแม่หนูนั้นสบายขึ้น นะครับบางคนอยากเป็นตำรวจถามว่าอยากเป็นตำรวจเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกบ้านพ่อแม่ลำบากเลยอยากเป็นตำรวจเพื่อที่ทำให้การเป็นตำรวจนั้นจะทำให้ได้รับเงินเดือนและเอาเงินเดือนนั้นนะมาดูแลพ่อแม่ให้ดีขึ้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ทุกคนมีกำลังใจและแรงบันดาลใจ แต่ทำไมเราถึงหมดไฟครับมันเพราะอะไรไหมฮะ พอเวลาที่เรากำลังจะก้าวไปเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเผชิญกับพลังลบไม่ไหว เราเผชิญกับพลังลบไม่ไหวเพราะว่าอะไร มันมีแต่คนพูดว่า เฮ้ยเองทำไม่ได้หรอกอย่างเองอะเหรอโอ้โหไม่มีทางเลยนะครับ คนอื่นที่เก่งกว่าเองยังทำมาแล้วก็ยังพังเลย แล้วอย่างเองเหรอจะทำได้ได้ยังไงอะนะครับนั่นคือสำคัญที่สุด คือนั่นคือคนที่พูดกับเรา ว่ายังไงเราก็ทำไม่ได้ คุณผู้ฟังครับนั่นคือเหตุผลที่หลายต่อหลายคนทำไมถึงพังในชีวิต เพราะเขาไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ นะครับ ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ ไม่สามารถเลย นะครับ เพราะฉะนั้นฝากบอกเลยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับ นะฝากบอกกันตรงนี้เลยว่า ใครก็แล้วแต่นะครับที่คุณหมดไฟฟังทางนี้ นี่คือยาวิเศษที่ทำให้คุณนั้นฟื้นคืนและกลับ ไปอย่างมีไฟอย่างเหมือนเดิม นะครับ มี3ขั้นตอนหลักๆนะครับ3ขั้นตอนหลักเนี้ย เป็นขั้นตอนที่ทำให้คุณนั้นกลับฟื้นคืนมาเป็นบุคคลที่มีชีวิต อีกครั้ง เพราะอะไรเวลาหมดไฟเนี่ยนะครับตัวคุณเองเนี่ย มักจะจมอยู่กับเรื่องลบๆมองโลกในแง่ลบ หาอุปสรรคและปัญหามากีดกั้นให้ตัวเองจนได้ ถึงแม้มันจะเจอทางออกแต่เราก็มักจะคิดว่าเฮ้ยออกไปทางนี้แล้วถ้ามันหลงทางล่ะถ้ามันไม่ได้ล่ะแล้วก็หาเหตุผลมาสนับสนุนถึงความเลวร้ายนั้นครับ ยิ่งทำให้จิตใจของเรานั้นไม่ได้เข้มแข็งขึ้นแต่ทำให้จิตใจของเรานั้น มันอ่อนแอลง นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีที่หนึ่ง นะครับ ให้กลับมามองที่เป้าหมายของเราครับ กลับมามองที่เป้าหมายของคุณ ว่าคุณอ่ะเดิมที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จ เดิมที่คุณอยากจะทำงานนี้ ให้ถึงสุดของความฝันของคุณนั้นน่ะ มันจะดียังไง ย้อนกลับมาครับ หลับตาลง นึกถึง วันแรกที่คุณใฝ่ฝันว่าคุณอยากจะไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วคุณเห็นอะไรไหมครับ ว่าถ้าคุณมาถึงแล้วทุกอย่างจะเป็นยังไง นะครับ เราก็ นะฮะข้อที่หนึ่งนะครับให้ย้อนกลับมาที่เป้าหมาย นะครับซึ่งแน่นอนครับคนที่ อยากจะไปในจุดนั้นเนี่ยต้องมีเป้าหมายต้องมีเป้าหมายให้เขียนเป้าหมายมาให้ชัดเจนเลยนะครับว่าคุณมีเป้าหมายอะไร ที่จะ ประสบที่จะบ่งบอกว่าคุณ คือถึงปลายทางแห่งความสำเร็จแล้ว ตัวนี้มันสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ย คุณไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้ แล้วเวลาในระหว่างที่คุณเดินทางคุณเจอเรื่องท้อแท้ให้คุณกลับมามองที่เป้าหมายเดิมว่าทำไมคุณถึงไปถึงหาแรงดึงดูดหาแรงจูงใจหาพลังใจที่คุณจะก้าวไปต่อแน่นอนครับสถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นแต่กำลังใจหรือคุณมีแรงฮึดคุณก็สามารถสู้ นะครับ คุณก็สามารถมีวิธีการที่จะต่อไปได้นะครับ ทำไมคุณต้องชนะ ชัยชนะมันดีต่อคุณยังไง นะครับ ข้อที่สองครับ นะฮะ ข้อที่สองนั้นบอกเลยว่า เวลาที่ คุณมีการคิดลบนะครับ ให้หาประโยชน์ ประโยชน์ของมันคืออะไร พัฒนาตัวเองเหรอครับ นะครับ ก็ใช้ได้นะก็ดีมากๆเลย นะครับเพราะนั้นแล้วเมื่อคุณคิดในแง่ลบแล้วให้หาวิธีการแก้ปัญหาว่าเราจะมองเรื่องนี้ในแง่บวกได้อย่างไร ว้าวมันสุดยอด นะครับ นะฮะ มองพลังมองเรื่องทุกเรื่องให้เป็นในแง่บวกนะครับ อย่าไปมองหาปัญหามาใส่ถ้ามันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปมองมันนะครับ เรามองนะครับ ถึง เขาเรียกอะไรนะ มองถึงเรื่องนี้นะครับและหาบทสรุปที่เป็นบวกให้ได้ นะครับ บทสรุปที่เป็นบวกให้ได้เวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเวลาเราทำงานไปสักพักเราเจอปัญหา เราทำให้เราท้อแท้มีแต่คนพูดไม่ดี ทำไมเราไม่มองว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำให้ได้มันทำได้มันทำมันยังไง นะครับมันต้องมีวิธีการที่จะไปให้ได้นะครับ 3ลบข้ออ้างที่คุณเอาไว้แก้ตัวในการล้มเหลว ลบข้ออ้างไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณแก่เกินไปคุณเป็นคนพิการคุณตาบอดคุณหูหนวกคุณขาขาดคุณถึงไม่ประสบความสำเร็จไม่จริงครับ ไม่จริงเลย เพราะคนตาบอดคนหูหนวกคนขาขาดแม้แต่คนไม่มีแขนไม่มีขาเขาก็ประสบความสำเร็จได้ อย่าบอกนะว่าเขาเก่ง no เขาไม่ได้เก่งครับ แต่คุณต่างหากล่ะ ที่มองตัวเองล้มเหลว ไม่มีใครมองคุณล้มเหลวเลยครับ นอกจากตัวคุณเองนั้นมองตัวคุณเอง นะครับ ปิดข้อที่3คือปิด นะครับ ข้ออ้างที่คุณจะเอามาพูดเวลาที่คุณไม่ทำงานเช่นไม่มีเพื่อนไม่รู้จักใครแต่พอเวลาจะชวนกินเหล้า นะครับพอเวลาแบบจะ list รายชื่อเพื่อนกลุ่มวันอะไรนะโรงเรียนกี่โรงเรียนคุณ list ได้หมดแต่ถ้าเกิดเรา list นะครับ เขาเรียกอะไรนะ พอบอกจะทำงานโอ้ไม่รู้จักใครไอ้คนนั้นก็ไม่ทำล็อกไอ้คนนี้ก็ไม่ทำล็อกอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องมานั่ง list ใหม่ว่า นะครับ ห้ามหาข้ออ้างไม่ต้องหาข้ออ้างเลย ข้ออ้างเพียงอย่างเดียวก็คือ นะครับ เพราะเราตาบอดเราถึงต้องไปให้สุดถึงความสำเร็จเพราะเราอ้วน เพราะเราแก่ เพราะเราจนเราถึงประสบความสำเร็จ นะครับ ที่สำคัญเวลาคุณหมดไฟถามตัวเองครับ ตอนที่คุณมีไฟตอนแรกคุณคิดอะไรอยู่ และตอนนี้ความคิดนั้นหายไปไหน เพราะอะไร อาจจะเกิดจากคำดูถูกอาจจะเกิดจาก บางคนเนี่ยอยากมีรวยเพราะแฟนแต่พอแฟนเลิกไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วนะครับ จริงๆแล้วยิ่งเขาเลิกไปนั่นแหละครับเราต้องรีบทำให้เขาได้เห็นว่าคุณเลือกผิดคนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่ามีใครทักมาบ้างใน YouTube Live ของเราในช่องอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ อ๋อ โอเคนะครับไม่มีมีดูอยู่หนึ่งคนโอเค ขอบคุณท่านขอบคุณทุกคนครับผมลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ